คำถามนะครับที่เขาบอกว่าอิสลามเผยแพร่ด้วยคมหอกคมดาบเขาจะยกอายะเนี่ยนะครับ ฟะอิซาละกีตุมุลลซีนะกัฟรูฟะดอรบัรริกอบฮัตตาอิซาอัสคอนตุมูฮุมฟะชุดุลวะซากนะครับ ก็คือเมื่อ พวกเจ้านะครับพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจงฟันที่คอนะครับก็คือจงฆ่าเสียจนกระทั่งว่าพวกเจ้าปราบเขาจนแพ้แล้ว นะครับฟะชุดุลวะซากก็จงจับเขาเป็นเฉลยซะนะฮะ หลังจากนั้นก็ จะปล่อยเป็นไทยหรือจะเรียกค่าไถ่ก็ได้ก็จนกว่าการสงครามนั้นได้สิ้นสุดลงด้วยอาวุธนะครับฮัตตาตอดอัลฮารบุอัลซารอฮาจนกระทั่งว่า
ครับ
มันจะความชั่วร้ายความเจ็บปวดนะครับมันจะหมดไปจากสงครามนี้นะฮะ เช่นนั้นแหละนะครับวะเราชาอัลลอฮุนะครับสำหรับ ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ ทรงประสงค์แล้วเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยเหลือพวกเขาแต่ทั้งนี้นะครับเพื่อว่าอัลลอฮ์จะทดสอบบางคนในหมู่พวกเจ้ากับอีกบางคนส่วนบรรดาผู้ที่ถูกฆ่าตายในหนทางของอัลลอฮ์พระองค์จะไม่ทรงทำให้การงานเขานั้นเป็นผลไร้ค่าอย่างเด็ดขาดในอายะกุรอานนั้นเนี่ย สุเราะห์มุฮัมมัดมักจะมีการพูดถึงในอายะเนี่ยนะครับบอกว่าเอาสั้นๆแค่ตรงเนี้ยนะฮะมายกกันเขายกมาแค่เนี่ยพอเขาไม่ยกมาหมดปุ๊บเนี่ยความหมายจริงๆผมถามว่าอายะเนี่ยเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเฉพาะในอายะเนี่ยนะครับฮัตตาตอดอัลฮารบุอัลซารอฮาจนกว่าว่าสงครามมันจะหมดได้สิ้นสุด
ใช่ครับ ครับ
ด้วยการวางอาวุธก็คือ อันนี้พูดถึงเหตุการณ์สงครามเพราะนั้นอยู่ๆจะมาพูดอ้างอายะนี้นะฮะเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยมุสลิมเราสั่งให้ ฟันคอเออ
ครับ
เจอใครที่ไหนมาปั๊บเนี่ยนะฮะฟันคอไม่ให้เหลือเลยนะฮะดอดบาริกอฟันคอมันเลยอย่าไว้มันอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็บางคนก็เผากุรอานเลยทีเดียวนะมายกอายะกุรอานนี้คือกุรอานนะครับพี่น้องครับ อิสลามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธรรมนูญชีวิตครอบคลุมทุกอย่างของชีวิตเราหมดด้านของการมีชีวิตอยู่ด้านของเรื่องของอะไรนะชีวิตประจำวันใช่ไหมเรื่องของการซื้อขายเรื่องของการสมรสเรื่องของการหย่าร้างเรื่องของการคบค้าสมาคมการเรื่องของบทลงโทษทุกอย่างอิสลามมีหมดเพราะในอิสลามน่ะอยู่ด้วยสันติอยู่แล้วนะครับเพราะอิสลามเนี่ยหลักการของเราก็คือเพื่อให้มนุษย์อยู่ด้วยความสันติ
ครับ
เพราะนั้นการที่จะไปละเมิดคนอื่นน่ะไม่มีเด็ดขาดแต่เราจะอยู่สันติได้ก็ต่อเมื่อเราก็ต้องมีเรื่องของสงคราม มีบทบัญญัติว่าด้วยเรื่องของสงครามที่ถูกต้องตรงไปตรงมา
ครับ
ผมพูดง่ายๆพี่น้องประเทศที่อยากจะอยู่อย่างสันติอ่ะแต่ไม่มีกองทหารอ่ะอาจจะอยู่ได้ไหม มันก็ต้องมีทหารถูกไหมฮะเพื่ออะไร
ไม่ได้ ครับ
เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศจริงๆแล้วอายะกุรอานเนี่ยจะอธิบายซึ่งกันและกันมาดูอายะอื่นนะที่เป็นการอธิบายเนาะ เมื่อกี้นะอายะเมื่อกี้บอกว่าจงฟันคอบรรดาผู้ปฏิเสธหมายถึงบรรดาผู้ปฏิเสธในสงคราม การรบกันพี่น้องจะให้ทำไงเหรอ เวลาในสงครามนะฮะคนนึงถือดาบมาไล่ฟันนะอีกคนนึงก็ถือดาบพี่น้องเอาดอกไม้ให้เขาเลย อ้าวเอาดอกไม้อย่างเงี้ยก็โดนฆ่าดิแล้วมันไม่ใช่เฉพาะทหารตายนะฮะเวลาถูกละเมิดเสร็จแล้วนะเขาก็ฆ่าข่มขืนคนในหมู่บ้านอีก
ครับ ครับ
ทำความเสียหายเกิดขึ้นมาการละเมิดเกิดขึ้นมาไม่ได้เพราะนั้นอิสลามเราจึงมีบทบัญญัติในเรื่องของสงคราม อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าอยู่ในสงครามแล้วถ้าเจอแล้วก็จงต่อสู้และจงสังหารศัตรู เฉพาะศัตรูนะเพราะในหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วว่าไม่อนุญาตให้เราไปฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องในสงคราม
ครับ
ไม่อนุญาตไปฆ่านักบวชไม่อนุญาตให้ฆ่าเด็กไม่อนุญาตให้ฆ่าผู้หญิงไม่อนุญาตให้ฆ่าคนชราไม่อนุญาตให้ฆ่าคนที่ไม่ได้เป็นทหาร
ครับ
คนที่อยู่ในบ้านเรือนคนที่อยู่ในโบสถ์คนที่อยู่ในวัด คนที่อยู่ในสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ย แม้ว่าเขาจะเป็นแกนนำของคนในหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องเราก็ต้องปล่อยเขานี่คืออิสลามแต่ในอายะเมื่อกี้คือบอกให้สู้ก็คือสู้กับบรรดาผู้ปฏิเสธที่มาทำสงครามกับเราก่อนมาดูอายะกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ใช่ไหมฮะวะกอติลูฟีซะบีลิลลาฮิลลซีนะยุกอติลูนะกุมวะลาตะอ์ตะดูอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีน และพวกเจ้าจงต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ต่อบรรดาผู้ที่ต่อสู้ทำร้ายพวกเจ้าเห็นไหมฮะ เราต้องต่อสู้คนที่มาต่อสู้เรามาทำร้ายเรามาสังหารเรา ถูกไหมฮะอิสลามไม่ได้สอนให้คุณอยู่ไปละเมิดไปไล่ฆ่าเขาคนเดินกลางถนนแล้วก็ไปไปฟันคอเขามันไม่ใช่และอย่ารุกรานอันนี้เขาแปลว่าอย่ารุกรานในภาษาอาหรับว่าวะลาตะอ์ตะดู
ครับ
อย่าทำตัวเป็นศัตรูอย่าละเมิดอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงรักผู้ที่ชอบละเมิดผู้ที่ลุกรานผู้ที่ทำตัวเป็นศัตรูคำว่าละเมิดนะพี่น้องนะ
ครับ
ละเมิดรุกรานตรงเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเอาดาบไปฟันเขาอย่างเดียวนะ ด่าเขา ไปตบเขาอย่างนี้คือการละเมิดหมด โกงเขาก็เป็นการละเมิด ทุกอย่างตรงนี้คือการละเมิดหมดนะพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงต่อสู้กับคนที่เขาต่อสู้ทำร้ายเราและเราอย่าละเมิดเพราะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า แม้แต่ในสงครามอัลลอฮฺยังใช้คำว่าวะลาตะอ์ตะดูอย่าละเมิดนะ
ครับ
อัลลอฮฺอักบัร มีศาสนาไหนในโลกครับที่สอนว่าในเวลาสงครามเนี่ยเวลาสู้เขาเนี่ย สู้เท่าที่ต้องสู้นะแล้วอย่าละเมิด อิสลามนะครับนี่คืออิสลามเสร็จแล้วเราก็บอกต่อนะดูอายะต่อไปวักตุลูฮุมฮัยซุซกิฟตุมุฮุมอัคริจูฮุมมินฮัยซุอัครจูกุม วัลฟิตนะตุอัชดัดมินัลกัต อัลลอฮ์บอกว่าและจงประหารพวกเขาต่อสู้พวกเขาสังหารพวกเขาหน้าที่ใดก็ตามที่พวกเจ้าพบเขาเจอที่ไหนก็สังหารเลยเนี่ยบางคนก็เอายกมาบางส่วนไงไม่อ่านให้จบไง วะอัคริจูฮุมและเอาพวกเขาออกไปจากที่ที่พวกเขาได้ขับไล่เจ้านี่คืออะไรครับชัดเจนว่าสงครามนี่มันเกิดขึ้นตอนที่เราน่ะโดนไล่ออกจากที่ของเราโดนลุกรานเหมือนกับพี่น้องตอนเนี้ยปัจจุบันที่ไหนปาเลสไตน์ไหมเขาโดน
ครับ
เขาโดนไล่โดนฆ่าโดนสังหารเนี่ยอันเนี้ยตรงกับอายะนี้ต้องใช้เหตุการณ์แบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงต่อ
ครับ
วัลฟิตนะตุอาชัดดุมินัลกัตแท้จริงความวุ่นวายความเสียหายน่ะฟิตนะห์เนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าการฆ่าสังหารกันเสียอีก ฟิตนะห์เนี่ยแปลว่าบททดสอบแปลว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดความวุ่นวาย
ครับ
ทำให้เกิดการสังหารเกิดฆ่ากันด้วยกับเหตุที่ว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆตรงนี้โอเคในในตัฟซีรมุฟัสซิรินจะหมายถึงการชีริกด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็รวมหลายๆอย่างนะครับกว้างขวางก็รวมหลายอย่างการที่ว่าพยายามที่จะห้ามมุสลิมในการที่จะทำอิบาดะห์การที่จะห้ามมุสลิมให้เคารพกราบไหว้ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวไล่มุสลิมออกจากมัสยิดเนี่ยปาเลสไตน์ไหมฮะ โดนไล่ออกจากมัสยิดละหมาดอยู่ก็โดนฆ่า นี่คือฟิตนะห์ การก่อความเสียหายในหน้าแผ่นดินอย่างแท้จริงครับ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า เอาเขาออก จากที่ที่ว่าเขาไล่พวกเจ้าออกไปก็คือเราเอาบ้านของเราคืนน่ะ และเราไม่ได้บอกว่าไปไล่เขาออกจากบ้านเขานะแล้วก็วะลาตุกอติลูฮุมอินดัลมัสยิดิลฮารอมฮัตตายกอติลูกุมฟีเห็นไหมระเบียบสงครามอย่าทำสงครามในมัสยิดฮารอมที่กล้าบ้านน่ะ
ใช่
ที่ไปทำฮัจญ์กันทำสงครามไม่ได้นะที่มัสยิดนบีทำสงครามไม่ได้ที่ไบตุลมักดิสก็ทำสงครามไม่ได้ ไปเริ่มก่อนไม่ได้นะครับฟาอินกอตะลูกุมฟักตุลูฮุมแต่ถ้าเขาเริ่มทำสงครามกับท่านก่อนท่านก็รบกับเขาได้เห็นไหมฮะ มีสถานที่ว่าหลายหลายที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะไม่อนุญาตให้เรานั้น ไปทำสงครามได้ในอายะต่อไปฟาอินินตะเฮาฟาอินนัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมหากพวกเขายุติ แน่นอนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตามาชาอัลลอฮ์พี่น้องดูสิอิสลาม พระเจ้าบอกว่าอะไรนะครับถ้าเขายุติแล้วอัลลอฮ์นั้นพร้อมจะอภัยและเมตตาพวกเขา ไม่ใช่เอ้าฆ่าคนตายเสร็จแล้วเขาขอยุติ เสร็จแล้วน่าจะแบบว่าจะต้องเอาลงนรกให้หมดไม่ใช่นะ นี่คือความสวยงามของอิสลามอิสลามพร้อมจะให้อภัยคนผิดเสมอ แม้ว่าเขาจะมารุกรานในสงครามก่อนก็ตามดูอายะต่อไปนะวะกอติลูฮุมฮัตตาลาตะกูนะฟิตนะตูวะยะกูนะดีนุลิลละห์ ฟะอินินตะฮาฟะลาอุดวานะอิลลาอะลัลซอลิมีน และจงรบกับพวกเขาจนกว่าความฟิตนะห์ความวุ่นวายความเสียหายจะไม่ปรากฏขึ้นจนกว่าว่าการอิบาดะห์ทั้งหลายจะเป็นสิทธิของอัลลอฮ์เราสามารถจะละหมาดในมัสยิดของเราได้ไม่ใช่ละหมาดเสร็จเป็นไงฮะโดนเอาปืนมายิงโดนเอาระเบิดมาขว้างสุเหร่าปิดไม่ให้เข้าไม่ให้ทำการเคารพสักการะพระเจ้าของเรา
ครับ
ฮัตตาลาตะกูนะฟิตนะวะตะกูนะดีนุวะยะกูนะดีนุลิลละห์ฟะอินินตะฮาฟะลาอุดวานะอิลลาอัลซอลิมีนเห็นไหมฮะ และหากเขายุติตรงนี้เราบอกยุติอีกครั้งนะครับถ้าเขายุติแล้วเป็นการเน้นหนักเลยย่อมไม่มีการเป็นปฏิบัติปฏิปักษ์ใดๆเห็นไหมฮะไม่มีปฏิปักษ์แล้วนะ ลาอุดวานะก็คือไม่เป็นการศัตรูละ ถ้าเขายกเลิกแล้วเราจะไม่ละเมิดเราจะไม่เป็นศัตรูเขาแล้วอิลลาอัลซอลิมีนเว้นแต่คนที่ อาธรรม อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ในสงครามเนี่ยอย่าละเมิดนะ ถ้าเขารบเรามาเราก็สู้รบกับเขา แต่แม้ว่าเราจะชนะก็อย่าละเมิด แต่ถ้าเขายอมแพ้หรือยอมยุติ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องแพ้แค่ยุติ เราก็พร้อมที่จะอภัยให้เขาพร้อมจะยุติสงคราม นี่คืออิสลามครับ เป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาอย่างสงบสันติที่สุดแล้วฟาอินินตะฮุฟะลาอุดวานะ ถ้าหากว่าเขาสงบยอมสงบแล้วก็จบไม่มีการละเมิดกัน เนี่ยกุรอานบอกไว้แบบนี้ นี่คือความสวยงามของอิสลามนะ